สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
ได้ขนอุปกรณ์เรากลับ
วินาทีสำคัญนะคะ จะขึ้นไปยิงน็อต
จับดีๆได้ยี่บอเด้อ
หลังคา
อย่าให้ไฟตีลังกาเด้
ที่เก็บของเก่าของ
ได้ยี่บอ
เจรีนะคะเนาะ ภารกิจ ทำให้
จับดีๆได้
มันเสร็จนะคะ
ดีแล้วบอก เออบีบคักนะแม่เฮ้ย คักบ่ผมเฮ็ดนะ
คักคักมันนัดเด้ มันบ่อยู่เลย
มักอยู่บ่นี่เฮ็ดมองเก็บของให้นี่ บัดมีแนวหยังที่เป็นตะหกนี่กะว่าขายได้ก็ยัดใส่นี่เด้อ
ยิงน็อตเอาไว้ น็อตไว้มันบ่อยู่เด้แห่งไปเลย
พวกลังกระดาษพวกของอิหยังที่ เอา เก้าอี้ น้อยเฮามาตามดากมา อืม เอา ท่าน โอ้แม่ตามดากออกไปพักคุณ เออ
โยกเก้าอี้แบบหลัง ไว้เนาะ
เออไว้นั่นละ
เจ้าว่าว่าย่อเก้าอี้น้ำดากเนาะยายมอน
ยังเดินคือว่า นั่นตำหลังบ่แม่นเด้
ตามดากเนาะ
เออ
อืม
โอ้หัวหน้าหัวหน้าแดงจิตรกรเนาะ โอ้
โอ้บ่ต้องใส่เก้าอี้ก็ได้ อืมถึงอยู่ อืม อืม ถึงถึงถึง
เอองัดเหี้ยซะ
เหยียบได้เนาะ
เหี้ยแล้วมาหายากเลยงัดเหี้ยได้หาเห็นใครจะหาบ่เห็น
อืม อืม โอเค จบมุงหลังคา เดี๋ยวแอมฟ้าบ่นี่เหลือแค่ข้างหน้าไว้ใส่ของ อืม นะ อืม อืมกลายเป็นคอกไก่ก็ได้เด้เนาะ
โอ้ยไปสร้างดอกอันนี้
โมเดิร์นขนาดเล็กทุกท่าน
ย่านเหยียบนะไปกลางคืนนี่นะ
อืม นี่ โมเดิร์นขนาดเล็ก นะ ที่เก็บลังเดี๋ยวก็แอมฝานะก็โยนลังเข้าไปในน้ำฝนก็ไม่สาด
นายกเป็นนายกแดงที่ตะกอนเนาะ
นะ
เอาไปก่อน
ไปหอนนายกแดงกินแต่ก่อน
โอ้
เป็นจะได้
เฮ็ดจังไรแล้วเลยได้นี่ได
แล้วแล้วก็แล้วแล้วบัดนี้
เก็บก่อนเก็บก่อนเลย
เออเมียนเมียนเมียน
เพราะว่าอย่างย่านกลางคืนน่ะนะ
ยานกลางคืนเนาะ
ย่านเขาเอาลักมาลักกลางคืนน่ะนะเข้าใจบ่
เออ เออ เออ
กลางคืนมันก็
นะ
เอิ้นไอ้ทราบอยู่เลย
กลางคืนนะ
เออเออเราเราก็ลุกมาเบิ่งอยู่เด้อ
เอิ้น เออ เออเอาเอาเอินก็เอินเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บของเก็บตู้เก็บอะไรกลับนะทุกท่าน
นี่เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะมาแค่แอมฝามแอมอะไรนิดๆหน่อยๆเราเอาค้อนตีเอาอะไรมานิดหน่อย
อันใด อันใดเอาเมื่อได้ก็เอาเมื่ออันใดเอาเมื่อบ่ได้ก็เอาไป
เออ
ตากเติกอะกองที่เอติมาอัญญศาสตร์คนอะลอตากเติกอะ
อ่ะเดี๋ยวก็กลับรถก่อน
นี่มันนี่เหรอ
มีเสอสังกีตากอะ
เออจะตะอะไรอยู่เลย
อ่ะเดี๋ยว กลับรถได้หรือเปล่า
บายแผ่นเมื่อกี้เด้
หืม
แผ่น
ก็เอ็มฟาไปนะ แต่หน้าสีหมดพอดีแหละ แอมฝาแต่ว่าขนเอามาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาของที่จำเป็นต้องกลับเอากลับให้หมดก่อน เออพวกแผ่นพวกอะไรเงี้ยก็ดึงดึงมาไว้นี่ก่อนก็ได้ เออ ไปลุงศักดิ์ดึงดึงแผ่นมากองเอาเนาะไว้นี่ก่อนก็ได้
เออกองมาจากน้ำเลย
ได้ละแผ่นเลยละ
อืม อ่าถึงเวลาที่ต้องเอาเข้าของ
ได้ละแผ่นละ
เรากลับนะทุกท่าน
บายเครื่องเกียร์ยกกระเซงนอเท่ารังการฟังนะ
เออเออดีวะ อ่ะ เนาะอย่ามอนเนาะ
อ่ะอย่างเดียว เอาเก็บนี่ไปนี่
อันนี้ก็ดอกไว้นะ
สวัสดีครับ
ข้าเจอข้าแม่แล้วตัวเลย
เอาดอกโต
เออดังกลีเด้อ
แม่ก็เราได้
ดังกลี
อะดอตีกีตีเท่าแก่เนาะตะทำไมกีอะดอออมปะเนอ
ดอกบจึง
แม่แน่เนาะใช่ไหม งัดหมดดีเลย อืม งัดหมดเลย อืม
คลิปนี้ก็